สวัสดีครับ ผม Ped เอง <laughs> วันนี้เราก็มาอยู่กับการรีวิวอนิเมะกับอนิเมะฤดูใบไม้ร่วงปี 2023 ก็มาดูกันนะครับว่ามีอนิเมะเรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้าง โดยผมจะพูดเรียงจากอนิเมะใหม่ไปอนิเมะภาคต่อนะครับ โดยคลิปนี้ผมก็จะเพิ่มสิ่งใหม่นะครับ นั่นก็คือยอดวิวของอนิเมะแต่ละเรื่อง ก็แบบว่าบางเรื่องจะดูเฉยๆน่าเบื่อ แต่คนชอบดู และผมก็จะเพิ่มอนิเมะ ranking หรือการจัดอันดับอนิเมะประจำซีซั่นนี้โดยเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย เริ่มมาที่เรื่องแรก เรื่องที่คนพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้โซโซโนฟีเรนหรือชื่อไทยก็คือคำอธิษฐานในวันที่จากลา แนวเรื่อง โลกแฟนตาซี การเดินทาง ดราม่า เรื่องย่อ เรื่องราวของเอลฟ์รุ่นใหญ่ฟีเรน ที่ออกเดินทางปราบจอมมารกับผู้กล้า หลังจากปราบจอมมารเสร็จ ทุกคนก็แยกย้าย เนื่องจากฟีเรนเป็นเอลฟ์มีอายุยืนยาวทำให้สมาชิกปาร์ตี้ผู้กล้าที่เป็นมนุษย์นั้น เริ่มโรยรา ฟีเรนที่เป็นเอลฟ์นั้นไม่ได้สังเกตเรื่องนี้ทำให้เมื่อเจอกันอีกครั้ง เหล่าพวกพ้องก็เริ่มแก่เฒ่า บางคนก็ล้มตาย ฟีเรนเพิ่งมาเสียใจในภายหลังว่าไม่มีโอกาสได้รู้จักเพื่อนให้มากกว่านี้ และด้วยเหตุการณ์บางอย่างทำให้ฟีเรนต้องเดินตามเส้นทางเดิมที่เคยเดินมาแล้ว ในการปราบจอมมารแต่ครั้งนี้ไม่ได้ปราบจอมมารแต่เป็นการผจญภัยเพื่อระลึกถึงเพื่อนของเขา พร้อมกับลูกศิษย์ของเหล่าผู้กล้าอีกทีนึง ความรู้สึกหลังดู ก็เป็นเรื่องที่เปิดมาก็น้ำตาไหลแล้ว แต่ตอนหนึ่งก็ไหลพราก ตอนสองก็ไหลพราก แบบบรรยากาศได้บิ้วดีใช่ไหม เรื่องนี้ก็จะเป็นการผจญภัยแบบเก็บความทรงจำมีการต่อสู้ด้วยเล็กน้อย แต่หลังจากเริ่มเดินทางก็ไม่ได้เศร้าหรือดราม่าอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็นการผจญภัยชิวๆฮิวหัวใจ และพวกจอมมารหรือเผ่ามารนี่มาแบบดั้งเดิมเลยครับ เลวชั่วบริสุทธิ์ ยอดดูใน YouTube Muse Thailand ตอนแรกก็ประมาณ 200,000 วิวเลย แต่หลังๆก็รู้สึกจะขึ้นเป็นหลักหมื่นนะครับ ส่วนยอดดูใน Bilibili จะเป็นยอดดูรวมนะครับ ตอนนี้ตอนปัจจุบันอยู่ที่1.1 ล้านก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลย ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Muse Thailand iQIYI 2ID Netflix Prime Bilibili Thailand เรื่องต่อมาแลกหน้าคริมสัน หรือชื่อไทย ตำนานนักล่ามังกร แนวเรื่อง โลกแฟนตาซี จุติใหม่ พระเอกเทพ เรื่องย่อ เรื่องราวของแร็กนาและน้องเลโอ เลโอ น้องสาวอัจฉริยะด้านการต่อสู้ พวกเขาทั้งสองทำงานล่ามังกร เนื่องจากมังกรเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งและเป็นภัย โดยพระเอกอย่างแร็กนาก็เป็นแค่คนธรรมดาไม่ได้เก่งอะไรมากมายทำให้เวลาตอนต่อสู้กับมังกร เลโอจะเป็นคนจัดการมังกร และแร็กนาจะเป็นคนคอยช่วยเหลือ วันหนึ่งแร็กนาได้นิมิตเห็นน้องเลโอตายห่าโดยมังกร ตอนแรกๆพระเอกก็ไม่สนใจนึกว่าเป็นแค่ฝันร้าย แต่ฝันที่เห็นนั้นก็เห็นบ่อยๆ เห็นเกือบทุกวัน และสถานที่นั้นก็เป็นสถานที่ที่พระเอกอยู่ด้วย แลกหน้าเริ่มเชื่อในนิมิตนั้น ฝึกฝนตัวเองหนักขึ้นเป็นทวีคูณ เมื่อเวลาผ่านไปจนท้ายที่สุด สิ่งที่เห็นในนิมิตนั้นเริ่มเข้าใกล้ความจริง ขุนพลมังกรสุดโหดมา ไม่รอช้า แลกหน้าเข้าโจมตีอย่างรวดเร็ว แต่เขาก็เป็นแค่คนธรรมดาโดนขุนพลมังกรปัดเหมือนแมลงวัน ในขณะที่ลีโอเข้ามาต่อสู้แทน พระเอกเสียใจที่ทำอะไรไม่ได้ เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นแล้ว แต่ก็มีปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์เหรอ ไม่ใช่ มันคือความพยายามและความเครียดแค้นต่อมังกร เขาเห็นตัวเองในอนาคต และแลกหน้าจะช่วยน้องสาวได้หรือไม่ โปรดติดตาม ความรู้สึกหลังดู ก็เป็นเรื่องที่เปิดมาก็เดือดเลยครับ คือคุณเห็นอนาคตอันโหดร้ายซ้ำไปซ้ำมา แต่ทำยังไงยังไงคุณก็แก้ไขไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่ชวนสิ้นหวังจริงๆนะครับ พวกฉากต่อสู้ซีนอารมณ์โหเรื่องนี้แบบถ่ายทอดมาโคตรดี ถึงพล็อตเนื้อเรื่องจะดูซ้ำซากแบบว่าเฮ้ยจุติใหม่พระเอกเทพ แต่ใครสนแค่สนุกก็พอปะยอดวิวรวมใน Bilibili 1,700,000 ซึ่งถือว่าเยอะเลยนะครับ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Bilibili Thailand Muse Thailand delay 1เดือน และ True ID เรื่องต่อมา Shangri-La Frontier หรือชื่อไทย นักล่าเกมขยะ แนวเรื่องเล่นเกมออนไลน์ เรื่องย่อ เรื่องราวของพระเอกม.ปลายฮิซึโตเมะหรือชื่อในเกมซันราคุ เด็กหนุ่มที่ชื่นชอบเกมขยะ เกมกากๆเกมติดบั๊กเกมรีวิว1ดาว ถึงจะยากแบบไม่สมเหตุสมผล เกมบั๊กกระจุยกระจาย เขาก็ผ่านมาได้หมด แต่แล้วป้าร้านเกมก็ชวนเล่นเกมออนไลน์ชื่อดัง Genshin Impact ไม่ใช่ Don't Starve Together ใช่ ใช่ครับแต่ผิดเรื่อง เรื่องนี้มันต้องเกม Shangri-La Frontier เกมออนไลน์ MMORPG สุดเทพ ด้วยในยุคที่พระเอกเล่นเกมอยู่นั้น เกม VR แบบสมจริง การเข้าไปอยู่ในเกม ด้วยทักษะต่างๆ จากเกมกากๆทำให้พระเอกมี skill play ที่โคตรเทพ เมื่ออยู่ในเกมเทพแล้วพระเอกจะเก่งแค่ไหน รอรับชมได้เลย ความรู้สึกหลังดู ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าผมอคติกับอนิเมะเล่นเกม เพราะว่ามันไม่เสี่ยงชีวิต มันไม่เร้าใจ แบบผมไปเล่นเองก็ได้ปะหรือก็ไปดูสตรีมเมอร์เอาก็ได้ แต่ไม่ใช่สำหรับเรื่องนี้นะครับ เรื่องนี้สนุกเกินคาด เป็นเรื่องที่พระเอกเทพแบบมีเหตุมีผลนะครับ เพราะว่าเล่นแต่เกมกากๆมาเยอะทำให้ skill play เก่งขึ้น ยอดดูใน YouTube Muse Thailand โอ้โห แต่ละตอนแสนสองแสน up ทั้งนั้นครับ ยอดวิวรวมใน Bilibili 1,600,000 นี่ก็เยอะครับ แสดงว่าเรื่องนี้มีแต่คนชอบ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Muse Thailand iQIYI True ID Prime และ Bilibili เรื่องต่อมา คุซิริยะโนะฮิโตริโกโตะหรือชื่อไทย สืบคดีปริศนา หมอยาตำรับโคมแดง แนวเรื่อง ชีวิตในวัง แก้ปริศนา ดราม่า เรื่องย่อ ในยุคที่ยังมีฮ่องเต้ปกครองแคว้น เหมาเหมา เด็กสาวน้อยธรรมดาที่ชื่นชอบการทำยา เธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ทดลองยาหาสมุนไพรต่างๆ โดยตัวเหมาเหมานั้นทำอาชีพส่งของในย่านโคมแดง โดยคนในย่านโคมแดงก็รู้จักกับเหมาเหมาเป็นอย่างดี เป็นเพื่อนกัน จนอยู่มาวันหนึ่ง เธอถูกชายฉกรรจ์3คนลักพาตัวไป ลักพาตัวไปที่ไหนไม่ไป ไปที่วังหลัง วังหลังก็เป็นเขตหนึ่งในพระราชวังนะครับ เป็นที่อยู่ของนางสนมชั้นต่างๆ หรือก็คือที่อยู่ของเมียกษัตริย์ ซึ่งสมัยนั้นเมียกษัตริย์ก็ไม่มีคนเดียวนะครับ มีมากมายมหาศาล โดยในวังหลังก็จะมีแต่ผู้หญิงแล้วก็ขันทีนะครับ ไม่มีผู้ชาย ส่วนใครไม่รู้จักขันที ขันทีก็คือผู้ชายที่ถูกตัดหำนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าที่แห่งนี้พระราชวัง คุณอย่าหวังเรื่องการหลบหนีเลย เป็นไปไม่ได้ และด้วยความที่เหมาเหมาเป็นเด็กฉลาด เธอรู้เรื่องนี้อย่างดี เธอจึงพยายามทำตัวเงียบๆ แต่เนื่องจากเหมาเหมาเป็นคนดี และมีความรู้ฉลาดทำให้เธอได้ช่วยชีวิตมเหสี และนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเธอตลอดไป ความรู้สึกหลังดู ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า เป็นอนิเมะที่ภาพสวยแบบหูตาแตก ฉากหลังนี่ละเอียดจุ๊บจิ๊บตัวละครก็สวยงามผมผิวไหว หน้าตาฟรุ้งฟริ้งไม่มีคำว่าเผา หรืออาจจะมีแหละแต่ผมมองไม่เห็น เนื้อเรื่องก็ดีเพราะว่าเกี่ยวกับการแก้ปริศนาและใช้ความรู้ ทุกตัวละครดูแบบมีเหตุมีผล แล้วก็ไม่ทำตัวน่ารำคาญ ไม่ทำตัวโง่ๆอ๋อใช่ มาทำตัวโง่ๆไม่ได้ครับ เพราะว่านี่คือ วัง พวกโง่ๆในวังก็ไม่น่าเหลือ เพราะพระราชวังเป็นสถานที่สุดพิศวงที่ทุกคนจ้องจะเล่นงานคุณ หรือบางทีก็จะเป็นสวงสวรรค์ของใครบางคน ถ้าคุณฉลาด อยากใช้ชีวิตในวัง คุณต้องฉลาด คุณต้องมีเล่ห์เหลี่ยม ถ้าคุณทำตัวโง่ๆตายหาอย่างเดียว ไม่แน่ก็โดนกดขี่ไปทั้งชาติ และผมดูเรื่องนี้ไปผมรู้สึกคุ้นๆ เอ๊หมอยา ฉลาด แดจังกึมชัดๆดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Netflix เรื่องต่อมา ถัดจากเบิ่มเบิ่มคือรือ เรามาอยู่กับเรื่อง สืบลับ ฉบับ คาโมโนะฮาชิรอน แนวเรื่อง นักสืบ คู่หู ชวนจิ้น เรื่องย่อ ตำรวจสายสืบสุดห่วย อิชิกิ ที่ตัวเขาทั้งหัวช้าใจอ่อน สู้ไม่เก่ง แล้วเองจะมาเป็นนักสืบทำแปะอะไร แต่ด้วยจิตใจใฝ่คุณธรรม จึงได้ทำงานนี้ต่อ แต่ก็ใกล้โดนไล่ออกแล้วล่ะ อิชิกิจึงไปปรึกษาตำรวจอาวุโส ตำรวจอาวุโสท่านนั้นบอกว่าให้ไปหาคนช่วย เขาคนนั้นก็คือโมโนฮาชิ รอน สุดยอดนักสืบอัจฉริยะที่สามารถแก้ไขคดีได้อย่างง่ายๆ แต่เขามีนิสัยสุดเพี้ยนและพฤติกรรมแปลกๆ ถ้าได้เป็นหนทางในการสืบคดี ตำรวจนักสืบอิชิกิจึงไปหารอนเพื่อช่วยในการไขคดี และทั้งสองก็ได้เป็นเบ๊กับเจ้านาย ไม่ใช่ เป็นคู่หูในการสืบคดีต่อไป ความรู้สึกหลังดูก็เป็นเรื่องนักสืบประจำซีซั่นนี้นะครับ และไม่รู้เหมือนกันว่าผมคิดไปเองหรือเปล่าว่าไอ้เรื่องนักสืบเนี่ยมันมีแต่ผู้ชายแฮะ นักสืบผู้หญิงที่ผมจำได้ล่าสุดก็น่าจะเป็นเรื่องไซโคพาธแต่เจ้าผู้หญิงผู้ชายผมก็ได้หมดอยู่แล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าเอ๊ะทำไมตัวละครมันหน้าตาคุ้นๆนะเหมือนเคยเห็นที่ไหน ใช่ครับ เป็นคนแต่งคนเดียวกับครูพิเศษจอมป่วนรีบอนซึนะกับฮิบาริชัดๆแถมนิสัยก็เหมือนกันอีกจอมห่วยกับอัจฉริยะ ก็เป็นเรื่องที่สืบคดีสนุกดีครับ ไม่ใช่เรื่องที่ขายแต่คู่จิ้นอย่างเดียว ยอดวิวรวมในบิลิบิลิตอนนี้นะครับ 604,000 ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง YouTube Anyone แต่ต้องสมัครสมาชิก Netflix iQIYI และ Bilibili เรื่องต่อมา Undead Unluck แนวเรื่อง แอคชั่น พลังวิเศษ เรื่องย่อ เริ่มเรื่องมาด้วยยูโกะ หญิงสาวที่ท้อแท้กับชีวิตที่มีพลังโชคร้ายติดตัว ใครมาสัมผัสกับตัวเธอก็จะพบกับความโชคร้าย ความซวยและตายห่าน ฟูโกะกำลังกระโดดรถไฟฆ่าตัวตาย แต่ก็ได้อันดี้มาขวางเอาไว้ อันดี้โดนตัวยูโกะ ความซวยปรากฏ เขาตกไปในรางรถไฟ โดนรถไฟทับผ่าเป็นสองท่อน เลือดพุ่งกระฉูดไปทั่วทุกที่ แต่เขาก็ไม่ตาย เพราะเขามีพลัง Undead ทำยังไงก็ไม่ตาย และอันดี้ก็ถูกใจในตัวยูโกะว่าฟูโกะนี่แหละจะทำให้เขาตายได้สักที แต่เนื่องด้วยพลังพิเศษนั้นเป็นสิ่งที่อันตราย จึงมีองค์กรปริศนาที่ชื่อว่ายูเนียนคอยตามกำจัดพวกพระเอก และพวกเขาจะหนีรอดหรือไม่ โปรดติดตามชม ความรู้สึกหลังดู เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอ่านมังงะมาก่อนด้วยนะครับ ผมก็คิดว่าเรื่องนี้มันเลือดสาดหัวกระจาย เลือดพุ่งทำเป็นอนิเมะมันจะไหวเหรอ เมื่อผมมาดูเลือดสาดกระจายชิ้นส่วนกระเด็นหัวหลุดเป็นว่าเล่น เขาทำได้แฮะ เดวิดโปรดักชั่นสตูดิโอเทพนี่หว่า ถึงว่าทำโจโจ้ได้ เรื่องนี้ก็ easy ก็เป็นการ์ตูนแอคชั่นต่อสู้มันๆนะครับ และการต่อสู้การเคลื่อนไหวก็ถือว่าใช้ได้เลย ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง ไม่มี เรื่องต่อมาโบโชกุโนะเบอร์เซิร์กหรือชื่อไทย จอมตะกะดาบคลั่ง แนวเรื่อง โลกแฟนตาซี skill โกง พระเอกเทพ เรื่องย่อ พระเอกเฟดเป็นคนเฝ้าประตูเมืองกากๆคนธรรมดาธรรมดา ได้รับ skill กากๆอย่าง skill ตะกะ skill ไร้ประโยชน์ที่ทำให้เขาหิวตลอดเวลา กินยังไงก็กินไม่อิ่มโคตรกาก จนกระทั่งมีเหตุการณ์ พระเอกจัดการผู้บุกรุก และ skill ตรรกะที่แท้จริงก็ทำงาน นั่นคือ การดูด status คนที่ฆ่า จาก skill โคตรกากเป็น skill โคตรโกงศัตรูมีเลือด 1,000 เมื่อฆ่าศัตรูจะได้ max HP 1,000 บวกเพิ่มของเรา โกงชิบหาย และเขาก็พบกับดาบพูดได้ ดาบแห่งความละโมบแต่แน่นอนครับว่ามีข้อดีก็ต้องมีข้อเสีย นั่นคือ skill ตรรกะของพระเอกนั้น ความหิวโหยก็ต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ พระเอกก็ต้องฆ่าฟันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ความรู้สึกหลังดู ก็พล็อตพระเอกเทพเจอกับนางเอกเบิ่มคือลือ ฉากต่อสู้ก็ดูธรรมดา เนื้อเรื่องก็ยังไม่มีอะไรตอนนี้นะครับ ก็สำหรับผมก็ยังเฉยๆ ก็พอดูได้แหละ ยอดดูใน YouTube Muse Thailand แสน up เกือบทุกตอน ยอดดูรวมใน Bilibili 1,900,000โคตรเยอะ เห็นไหมครับ ถึงพล็อตจะเดิมๆ เนื้อเรื่องจะธรรมดา แต่ถ้าพระเอกเทพเบิ่มๆคือลือ มีฉากต่อสู้ คนส่วนใหญ่เขาก็ดูกันนะครับ ดังนั้นคุณก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมอนิเมะเกิดใหม่ต่างโลกพระเอกเทพถึงมีเยอะ ก็เพราะว่ามันมีคนดู ถึงคุณจะไม่ชอบแต่คนส่วนใหญ่เขาชอบกันนะครับ เรื่องนี้เราว่ากันไม่ได้ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Muse Thailand iQIYI True ID Bilibili เรื่องต่อมาบูตะโนริเวอร์วะคานิสึชิโร่หรือชื่อไทย ถ้ามีเธออยู่เป็นหมูก็ไม่เลว แนวเรื่องเกิดใหม่ต่างโลก โรแมนติก สวีทเล็กน้อย เรื่องย่อ พระเอกกินซอยจุตับหมู ตายห่า อันนี้พระเอกมันกินตับหมูดิบจริงๆนะครับ ไม่ใช่มุกแบบซอยจุ กินจริงไม่จุนะเบเบ้พระเอกตายห่าเกิดใหม่กลายเป็นหมู โดยอดีตนั้นพระเอกเป็นนักศึกษาชีวะ โอตาคุจอมหื่น เมื่อเกิดมาก็กลายเป็นหมูและได้พบกับนางเอก เจส ทาสสาวผู้สามารถอ่านใจได้ แน่นอนครับว่าหมูมันพูดไม่ได้ พระเอกก็เลยต้องให้น้องเจสอ่านใจอีกทีนึง เธอได้ช่วยพระเอกและทั้งสองคนก็ได้เริ่มคุยกัน เนื่องด้วยเจสเป็นสาวใสซื่อบริสุทธิ์ พระเอกให้ทำอะไรก็ทำ ให้ลูบตัวก็ทำ ให้เปลี่ยนกระโปรงให้สั้นก็ทำ แม้กระทั่งเรื่องลามกก็ทำ แต่ด้วยความที่พระเอกมีจิตสำนึกของคนอยู่ เขาก็เริ่มสมเพชตัวเองว่าเขาช่วยทุกอย่าง มึงยังไปลามกกับเขาอีก ถึงจะเป็นจอมหื่นมันก็ทุเรศเกินไปนะบางที ดังนั้นหมูอย่างเขาจะตอบแทนพระคุณเอง ความรู้สึกหลังดู ก็เป็นเรื่องที่ภาพกากๆเนื้อเรื่องเก่าๆ แต่พระเอกที่เป็นหมูได้นักพากย์อย่างคุณโยชิซุกุ คนพากย์คริโตะพระเอกดาบดำในตำนาน บวกกับความน่ารักของน้องเจส service นิดหน่อยก็พอใจแล้ว ยอดดูใน Bilibili 204,000ก็ถือว่าน้อยนะครับ ก็ไม่แปลกใจเท่าไหร่ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Bilibili เรื่องต่อมา ลูกสาวจากบ้านไปหลายปี กลับมาอีกทีก็กลายเป็นนักผจญภัย rank S ไปเสียแล้ว แนวเรื่อง แฟนตาซีผจญภัย อบอุ่น เรื่องย่อ เรื่องราวของนักผจญภัยยอดฝีมือ rank S เบลกรีฟ เนื่องด้วยการต่อสู้ครั้งหนึ่ง เขาไปเจอกับอสูรไอโบแง่มขา เบลกรีฟจึงเกษียณตัวเองมาอยู่ชนบท วันหนึ่งเขาได้พบกับเด็กสาวที่ถูกทิ้งไว้ เขาเก็บเธอมาเลี้ยงและตั้งชื่อว่าแองเจลิน หรือชื่อเล่นว่าแองจี้ แองจี้เป็นเด็กสาวร่าเริง น่ารัก และฝันว่าวันหนึ่ง เธอจะออกผจญภัยเป็นนักผจญภัยเหมือนกับคุณพ่อ หลังจากโตขึ้น แองจี้ก็ได้ออกผจญภัยเป็นนักผจญภัย rank S เหมือนกับพ่อ แต่ทว่าภัยพิบัติที่แท้จริงก็กำลังตามมา ความรู้สึกหลังดู ถึงแม้ว่าเรื่องนี้การต่อสู้การเคลื่อนไหวตัวละครจะไม่สวยมาก แต่ก็เป็นเรื่องที่ดูแล้วอบอุ่นหัวใจ การรู้จักคนต่างๆในหมู่บ้านของเบลกีฟหรือการรู้จักของแองจี้นั้นก็น่ารัก เป็นเรื่องที่ดูได้ชิวๆนะครับ ถึง monster มันจะเป็นก้อน CG แข็งๆก็เถอะ ยอดวิวใน Bilibili 1,300,000 ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Flickr iQIYI และ Bilibili เรื่องต่อมา แค่ขาย potion ไปวันๆไม่ได้เหรอ แนวเรื่องเกิดใหม่ต่างโลก skill โกง ใช้ชีวิตชิวๆ เรื่องย่อ พี่สาววัยทำงานคาโอรุได้เกิดอุบัติเหตุจากพระเจ้า ตายแบบที่ไม่ควรจะตาย ครั้นจะชุบก็ชุบไม่ได้ เธอจึงถูกส่งไปต่างโลก และได้รับสิทธิพิเศษจากพระเจ้าสามารถเลือกเกิดได้ เนื่องจากคาโอรุเป็นวัยทำงาน มีเล่ห์เหลี่ยม ก่อนจะไปเกิดต่างโลก เธอจึงรีบไถเทพเจ้า ขอสิทธิ์ ขอ VIP ขอเลือกเกิด ขอเลือกหน้าตา ขอเลือก skill โกงด้วย โดย skill โกงๆที่สำคัญก็คือ skill สร้าง potion อะไรก็ได้ หลังจากรีดทรัพย์พระเจ้าเสร็จ เธอจึงได้เกิดใหม่ต่างโลก เมื่อเกิดใหม่ เธอก็ตั้งใจจะใช้ชีวิตสบายๆ ขาย potion ไปวันๆ แต่มันก็คงไม่เป็นอย่างนั้น ความรู้สึกหลังดู เมื่อดูเรื่องนี้เสร็จ ผมนึกถึงเรื่องไอ้เก็บเงิน 80,000 เหรียญเลย แต่อันนี้ดูสบายๆกว่าเพราะลายเส้นน่ารักด้วยละมั้ง ยอดวิวใน Bilibili 203,000 ก็ถือว่าค่อนข้างน้อย ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Bilibili ต่อมาเป็นอนิเมะภาคต่อ เริ่มมาที่เรื่องแรก Goblin Slayer ซีซั่นที่ 2 เป็นเรื่องราวต่อจากการจัดการฝูง monster และพระเอกก็ได้ตี้มาแล้ว คราวนี้พระเอกได้เจอกับเด็กเฮอฮามอย อยากฆ่ากอบลินเหมือนกัน และเขาก็ยังพูดอีกว่ากอบลินน่ะมันกากจังเลยกอบลินกากากจะกูจะฆ่าให้หมดเลย ซึ่งพระเอกเห็นพระเอกก็สนใจเด็กหนุ่มคนนั้น หมายถึงสนใจเป้าหมายของเด็กหนุ่ม เพราะยังไง Goblin Slayer ที่หนึ่งของหัวใจของเขาก็คือกอบลินยังไงล่ะ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Bilibili เรื่องต่อมา Dr. Stone New World part ที่ 2 เรื่องราวต่อเนื่องจากการหาน้ำยาคืนชีพแบบอนันต์ได้แล้วตอนนี้ แต่ก็ยังติดที่ว่าทั้งเกาะนี้คือเกาะของศัตรูดังนั้นเราจะคืนชีพคนสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้ แถมรูปปั้นหินก็โดนโยนลงน้ำอีก แต่ไม่เป็นไร ถ้าเรามีสมองอันปราดเปรื่องแล้ว ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ วิทยาศาสตร์น่ะคือความเป็นไปได้อันไร้ที่สิ้นสุด ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Anyone 2ID Netflix Prime iQIYI และ Bilibili เรื่องต่อมา ผู้กล้าโล่ซีซั่นที่ 3 หลังจากซีซั่นที่ 2 คนสวดกันยับ ภาพเผาเนื้อเรื่องชวนหลับแถมมีตัวละครน่ารำคาญ คราวนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับผู้กล้าโล่และพวกพ้อง คราวนี้ไม่เป็นไรตัวน่ารำคาญอยู่ที่ฐานแล้ว ตี้เก่าขนาดกระทัดรัดกลับมาแล้ว ครั้งนี้ผู้กล้าโล่อย่างอิวาทานิต้องรับมือกับสัตว์อสูรตัวถัดไปจากเต่าดินน้ำมัน เป็นนกยักษ์แถมผู้กาก3คนตอนนี้ก็หายหัวไปไหนก็ไม่รู้ ซึ่งเราก็ช่างแม่มัน พร้อมรับมือกับสถานการณ์ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Netflix iQIYI และ Bilibili เรื่องต่อมา เทพเงาซีซั่นที่ 2มาอีกครั้งกับชาโดพระเอกกาวทมิน ซึ่งคราวนี้เขาได้เดินทางมากับพี่สาวและได้พบเรื่องเล่า ราชินีแวมไพร์ในตำนานงั้นทำให้ความเบียวของเขาขนลุกซู่ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Bilibili เรื่องต่อมา Spy X Family ซีซั่นที่ 2 เรื่องราวชิวๆของพ่อสายลับแม่นักฆ่าลูกพลังจิตหมามองอนาคต ก็เป็นการ์ตูนเด็กดี เรามาดูกันครับว่าจะมีเรื่องอะไรป่วนๆชวนปวดหัวกันบ้าง ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Muse Thailand Netflix Prime 2ID iQIYI และ Bilibili เรื่องต่อมา Dead Mouse Dead Play หลังจากที่พอกล้าเปิด ulti ชีวิตที่แสนสงบสุขของเขาก็ดูเหมือนจะห่างไกลขึ้นเรื่อยๆ เพราะตอนนี้ทั้งองค์กรตำรวจ ทั้งนักฆ่าในชินจูกุ นักฆ่าภายนอก โซลิแทร์ตระกูลพระเอกก็เริ่มสงสัยในเรื่องนี้ และมารุมหาคำตอบ ชิบหายแน่นอน พอก้าเองไม่รอดแน่ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Anyone Thailand และ Bilibili เรื่องสุดท้าย Tokyo Revengers Final เรื่องราวภาคสุดท้ายของลูกผู้ชายกระสอบทรายอมตะทาเคมิจิ ที่คราวนี้ชิบหายหนักกว่าเดิม เพราะแก๊งโตมันต้องเผชิญหน้ากับแก๊งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโตเกียว เทนจิกุ เขาจ้องจะเล่นงานคุณ เรามาดูกันดีกว่าว่าทาเคมิจิจะทำให้ไมกี้คุงเด็กวัยรุ่นใจแตกกลับมาเป็นคนดีได้อีกหรือไม่ ดูอย่างถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง Disney Plus สุดท้ายเรามาดูโพลต่างประเทศกันนะครับว่าเขาดูเรื่องอะไรกันบ้าง เริ่มจากซ้ายไปขวา ซ้ายสุดมาจากเว็บ Anime Trending อันดับ 1 ย่าฟรีเรน อันดับ 2 เทพเงา 3 Spy Fam 4 ไม่รู้จัก 5 แฟนร้อย 6 Undead Unluck 7 ไม่รู้จัก 8 ก็ไม่รู้จัก 9 ผู้กาโล 10 Dr. Stone อันดับต่อไปเป็น Anime Corner อันดับ 1 เทพเงา อันดับ 2 ฟรีเรนสองเรื่องนี้อยู่แต่ top อันดับ 3 ไม่รู้จัก อันดับ 4 มหาเวทผนึกมาร ก็มหาเวทผนึกมารช่วงนี้ มันจริงครับ เพราะว่าเป็นศึกใหญ่ แถมสตูดิโออย่างแมปป้าก็ทุ่มทุนสุดๆ การต่อสู้โคตรมันโคตรพลิ้ว อันดับที่ 5 Dr. Stone อันดับที่ 6 Ragnar Crimson เรื่องนี้ก็สนุกครับผมชอบ แต่ว่าพออื่นนี่ไม่ติดเลย อันดับ 7 สกิลตะกะ อันดับ 8 Spy Fam อันดับ 9 ผู้กล้าโล อันดับเดียวกับ Anime Trending เลยครับ อันดับ 10 แชงกรีล่า ต่อไปโพลสุดท้ายขวาสุดนะครับ มาจาก Reddit อันดับ 1 ฟรีเรน เรื่องนี้นี่การันตีทุกโพลจริงๆ ไม่อันดับ 1 ก็อันดับ 2 อันดับ 2 มหาเวทผนึกมาร อันดับ 3 เทพเงา เรื่องนี้ก็ติด top three ตลอด อันดับ 4 แฟนร้อย อันดับ 5 Spy Fam อันดับ 6 Goblin Slayer โพลก่อนหน้านี้นี่ไม่มีเลยครับ Goblin Slayer เนี่ย อันดับ 7 Undead Unluck อันดับ 8 แชงกรีล่า อันดับ 9 Dr. Stone อันดับ 10 ไม่รู้จัก เอาละครับ จบแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีทุกท่าน